สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมีแนวมาให้เบิ่งเด้อ มีแนวให้พี่น้องเบิ่งซอยกันว่ามันเป็นเลขอิหยัง ของแปลกๆ มันอยู่ในหมากแตงไทยจ้า ให้เบิ่งซอยกัน เบิ่งผู้เดียวก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นเลขอิหยัง ก็ขอให้เบิ่งซอยกัน มันสิเป็นตัวใด มื้อนี้ก็วันที่ 14 แล้ว อีกมื้อสองมื้อก็สิได้ลุ้นกันแล้ว ก็เลยเอามาเห็นอันหมากแตงหน่วยนี้ ก็เลยเอามาสู่พี่น้องเบิ่ง สู่พี่สู่น้องเบิ่งว่ามันเป็นเลขอิหยัง เบิ่งแล้วก็ตีซอยกัน เพื่อวันที่ 16 สิมีโชคนำกัน เบิ่งไปเบิ่งมาค่ะ อันน้อยๆ ในวงกลมอันนี้ก็เป็นคือเลข 54 อันเทิงๆ นี่ก็คือ 6 คือเลข 6 อันเทิงๆ นี่ก็ อันนี้ก็คือเลข 54 อันนี้ก็ อันกลมๆ ใหญ่ๆ นี่ก็คือจั่งเลข คือเลข 8 เลข 8 อันนี้ก็ 0 80 ให้เอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนำกัน หามีโชคมีลาภนำกัน เบิ่งรอบๆ ก็คือเป็นตัวเลขหลายอยู่ จักแม่นเลขอิหยัง แต่ว่าเบิ่งบ่ออก ให้เบิ่งซอยกัน มาทางนี้ก็เป็นเลข 0 มีแต่เลข 0 หรือสิเป็นเลข 6 บ่ อันนี้ก็เลขอิหยังก็บ่ฮู้ อันนี้ก็เลข 2 กับเลข 1 บ่ มันแม่นอยู่บ่ มันคืออยู่บ่ 21 เบิ่งไปเรื่อยๆ ก็มีแต่ตัวเลข จักเลขอิหยังหลายตัวคัก เอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเพื่อมีโชคมีลาภนำกัน วันที่ 16 กรกฎาคมนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งนำกันเด้อ เป็นเลขอิหยัง เบิ่งจั่งหนึ่งกะหมุนมาจั่งซี้ก็คือเลข 8 อันนี้ก็คือเลข 0 เบิ่งซอยกันเด้อ ผู้ใดตาดี ผู้ใดมักกะซื้อ ผู้ใดบ่มักกะผ่านไปเด้อ เบิ่ง แต่ว่าเบิ่งซอยกันแหน่ มันเป็นเลขอิหยัง บังเอิญมีคนเอาบักแตงหน่วยนี้มาให้ ก่อนเลขสิออกพอดี คันสิโชคสิหมานกะโชคไปนำกัน หมานไปนำกัน คันผู้ใดบ่มักกะผ่านไป บ่ได้ว่าเด้อ เลขดังเพิ่นกะ 25 กะได้นำเพิ่นอยู่ดอก ลอตเตอรี่กะซื้อไว้ทันอยู่ ลอตเตอรี่วันที่ 16 กรกฎา 925 125 ก็ได้นำเพิ่นอยู่ วันที่ 16 กรกฎา เลขดังของเพิ่น เลขดังประจำงวดวันที่ 16 ก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ลอตเตอรี่กะ แต่ว่าเห็นอันนี้อีก จักเป็นโลกเลขตัวใด เอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ซาเบิ่งแล้วว่าแต่ 80 พี่น้องว่าตัวใดกะคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ แตงจริงหน่วยนี้ แตงไทยหน่วยนี้กะเป็นเลขเป็นหยังกะเห็นเป็นแต่เลข 0 คือเลข 0 อย่างที่เห็นชัดเจนก็คือ 0 เห็นตัวใดก็เบิ่งนำกันเด้อ เพื่อมีโชคมีลาภนำกัน มื้อนี้ก็วันที่ 14 แล้ว นี่ก็คือเลข 9 อันเลข 8 มีแต่เลข แต่ว่าที่ชัดเจนก็คืออันนี้ล่ะจ้ะ เบิ่งในจุดนี้ก็ อันนี้ก็คือเลข 0 อันนี้ก็จักเลขคือเลข 6 เบิ่งจั่งซี้ก็คือเลข 6 แล้วเบิ่งทางนี้ก็คือเลข 8 68 680 บ่ หรือ 86 เบิ่งนำกันเด้อ เห็นตัวใดกะเบิ่งซอยกัน แต่ว่าตัวน้อยๆ อันนี้ก็คือเลข 6 อันนี้ก็คือเลข 5 เลข 4 หรือ 94 บ่ เบิ่งก็เบิ่งบ่ออกมัน เบิ่งทางนี้ก็คือ 54 654 บ่ เบิ่งทางนี้ก็คือ 87 โอ้ย 80 หรือไม่ก็ 680 ก็มีแนวมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะเด้อ ถ้าจั่งใดกะคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ เห็นเป็นจั่งใดกะ แตกต่างกันจั่งใดกะ ส่ำนี้ล่ะเด้อจ้ะ